สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจประกิตแทรกเตอร์รถไถมือสองศรีสะเกษกลับมาพบมาพ้อกับทั้งร้านประกิตรถไถกันอีกแล้ววันนี้เป็นคลิปประจำวันที่แปดตุลาสองห้าหกเจ็ดครับสิพาพี่น้องมารถไถอยู่สองคันสองรุ่นเป็นของคูโบต้านะครับทั้งสองคันนั่นล่ะ เป็นรถสี่สูบทั้งสองคันครับ แต่ว่าราคานี่ต่างกันหลาย ราคานี่ต่างกันหลายสำหรับพี่น้องที่ว่าเพิ่นอยากได้รถสี่สูบแฮงๆไปไว้ใส่เนาะ มาเบิ่งกันเลยครับว่าเป็นจังได คันนี้เป็นคูโบต้า แอล ซี ห้าศูนย์แปด ครับเป็นคูโบต้า แอล ซี ห้าศูนย์แปด คันนี้เป็นรถมีอุปกรณ์ดันดินหน้ากับผานหลังมาราคาบ่สูงบ่แรงคันนี้ราคาบ่สูงบ่แรง สภาพ โดยรวม อ่าที่ว่าราคาบ่สูงบ่แรงเพราะว่า รถคันนี้ยังบ่ได้เก็บงานหยังมากมาย แต่ถามว่าหัวซึมบ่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 หัวซึมครับรถคันนี้เอามาเมื่อวานสดๆร้อนๆลูกค้าเก่าเพิ่นเทิร์นเพิ่นอยากได้ห้าสิบ อืมเพิ่นอยากได้รุ่นนี้ เพิ่นก็เอาสี่ห้ามาเทิร์น เพิ่นเอาสี่ห้ามาเทิร์น คันนี้เป็นรถมีเล่มทะเบียนครับเป็นรถปีปีอะไรลูกปีประมาณปีห้าหนึ่ง อ่าปีห้าหนึ่ง ยางหน้า ยางหน้าเหลือบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อ สาเหตุที่ว่าราคามัน มันบ่สูงบ่แรงเพราะว่าหยังเพราะว่า อ่ามันก็ยังบ่ทันได้ เพิ่มเติมอะไรลงไปอ่ะนะ คันมันเพิ่มเติมอะไรลงไปอาจสิสูงกว่านี้เอาราคาเท่าไหร่วะตีราคาคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเบิ่งรถคันนี้ใหญ่จังซี่ ราคาสำคัญกับสามสิบสี่ สามสิบสี่ก็ยังแสนห้าแสนหกก็ได้อันนี้ได้สี่สิบห้าแรงครับ ราคาแสนหกหมื่นห้าพันบาท คันแม่นเปลี่ยนยางหน้าลงไป ใหม่มันก็สิราคาเพิ่มขึ้นอีกอันนี้เอาราคาที่ว่า สภาพนี้ก่อนแต่ว่าถามว่าเครื่องดีเกดีบ่เครื่องดีเกดีครับเพราะผมเป็นคนไปลองมาเองกับกับมือรถคันนี้เนาะ ท่อนคาตัดแล้ว ท่อนคาตัดแล้ว ยางหลังเป็นของโอโตนิเหลือพอได้ก่ออยู่จากปีสองปีอยู่ นี่ แต่ดอกบ่สูงหรอกเหลืออยู่ว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดอกมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าได้ โตต้นสะอาดสะอ้านดีครับ โตต้นสะอาดสะอ้านดีระบบเกียร์ระบบยังยังโอเคอยู่ หลังคา มีแตกบ้าง แต่ว่ากระป๋ามาไว้แล้ว ป๋าแล้ว ผาน ผานหลังเป็นผานหกครับใบหนาๆเลย ใบยังหนาอยู่ ผานหก ขี้เมาก็เหลืออยู่ครับขี้เมาก็เหลืออยู่ ด้านหลัง ด้านหลังสะอาดสะอ้านดีครับพี่น้อง โอ้ฝาไฮบอลเคยเปิดได้พี่น้องเด้อ ดีเยอะ ฝาไฮบอลเคยเปิดแต่ซีนซีนหล่อหลังสองข้างนี่เปลี่ยนแล้วให้เปลี่ยนซีนโอ้รถมันสิบกว่าปีแล้วมันต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ ด้านหลังสาซ่านดีครับรถคันนี้ ชุดใบดันเป็นของ ทีทีเฟิร์สนะมันค่อยจะเร็ว ขึ้นเร็วลงเร็วครับ ขึ้นเร็วลงเร็วดี ใบดันรุ่นนี้ เดี๋ยวสิลองขับลองไถให้เบิ่งก่อน เสียมาเปรียบเทียบกันสองคันนี่เพราะหยัง อันนี้ก็เว้าในลักษณะแบบว่า เว้าเพื่อหลายๆคนที่ว่าเพิ่นบ่ตัดสินใจที่ว่าอยากได้รถได้หยัง อยากมีรถแต่ว่ายังบ่ตัดสินใจว่าอยากได้ส่ำใดหางบส่ำใด คันนี้สี่สูบ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท แต่ว่าคันนี้สี่สูบคือกันแต่ว่าเป็นรุ่นใหม่กว่าเนาะพี่น้องเนาะรถคันนี้ปีหกสอง รถคันนี้ปีหกสอง รถคันนี้สภาพเดิมๆงามๆเฮง คันนี้อยู่ที่สี่แสนกว่า สี่แสนกว่า ราคาห่างกันเกือบสามแสนพี่น้อง ราคาห่างกันเกือบสามแสนถามว่าใช้งานได้คือกันบ่ใช้งานได้คือกันครับแต่ว่าต้นนั้นมันสิช้าแน่เวลาถอยหลัง แต่ว่าสมมติคนที่ว่ามีงบบ่ทันหลายเฮาก็เอาตัวนั้นไปใช้ก็ได้ ถามว่าคนอยากได้รุ่นใหม่บ่ทุกคนก็ต้องอยากได้รุ่นใหม่ แต่เฮาก็ต้องเบิ่งว่าความจำเป็นของเฮาหรือว่างบประมาณของเฮามันมีเท่าไหร่เฮา มันมีบ่หลายเฮาก็เอาส่ำนั้นไปใช้ก่อนผู้ใดมีหลายอยากได้งามๆ เอาคันนี้ไปใช้ ถามว่ารถรถใหม่นี่มันราคาจักบาทรถใหม่นี่รุ่นนี้ก็อยู่แปดแสนกว่า รถใหม่รุ่นนี้อยู่แปดแสนกว่า แต่พอเป็นมือสองแล้วหักราคาลงมาครึ่งหนึ่งเลย เดี๋ยวสิมาอธิบายอีกเอ่อคร่าวๆอีกทีนึง มาลองคันนี้เบิ่งก่อนเนาะ แอล สี่ห้าศูนย์แปด มีเล่มทะเบียนพี่น้อง แดดร้อนแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แรงดีครับ แรงดูสุดเลย นี่ละรถรุ่นเก่าก็สิถอยหลังสร้างสิครับตัว ทำไมนะเฮาชิ้นกับมันมันก็สิ บ่เป็นหยัง ยังดีอยู่ครับ เวลาเวลาดันดินอยากให้คล่องตัวขึ้นกว่านี้ ใส่เป็น ใส่เป็นไฮเป็นโลซีไฮซีโอ้ เดินหน้าเดินหน้า ถอยหลังมันจะเร็วขึ้นนะ ใส่เป็นเกียร์สโล เนี่ย ถอยหลังเร็วขึ้นเดินหน้าเร็ว เวลาดันดิน ลองแลนมึง ในทาง อันนี้เบิ่ง หอนบ่ โดยปกติแบบ รถที่หาเนี่ยบอกเลยว่าหอน อันนี้ก็ถือว่าหอนครับหอน เกียร์มีหอนนะพี่น้องเด้อ รุ่นเก้ารุ่นเก้ารุ่นสี่ห้านี่ ประมาณนี้แหละครับ มันสิหอนสิแหละมันเห็นเห็นแต่เฮาไม่เทื่อกับรำคาญนั่นนะ สำหรับพี่น้องที่แบบว่า รับได้ พอจะใส่งานเอาไปใส่ก่อน มันมีมาแต่เช้าเนี่ยพี่น้องเอ้ย แล้วมันแล้วก็งานหลายเวียกหลาย โอ้ยน้ำดีครับผม เครื่องนี่แห้งสะอาดดี อ่าบ่มีไอครับผม ลูกปืนนิดนึง ลูกหมากแน่นดีครับ ลูกปืนข้างนี้ก็นิดนึงคือกันลูกหมากแน่นดี โดยรวมแล้วพอใส่ครับรถสี่สูบราคาสามสามสิบสี่ ราคาแสนกว่าบาทเองพี่น้องเอ้ย เอาไปหม่างปลาหม่างโพนได้สบายๆเลยนี่เปลี่ยนยางหนาหนึงมันก็ซอยกันตะกุยได้ดีกว่านี้ แห้งเวลาดันดินหยังก็สิแห้งดีกว่านี้ คันแม่นเปลี่ยนยางหนา เปลี่ยนยางหนาก็เพิ่มไปอีก ห้าพัน คู่หนึ่ง ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเด้อพี่น้องเด้อสภาพนี่เด้อ สภาพนี่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรที่เก่า อ่า คันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทมามาเบิ่งพระเอกของเรา คันนี้เป็นรถปีหกสองครับได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยเมื่อวานมาพร้อมกัน พี่น้องสังเกต ใบดันยังสียังเป็นเหลี่ยมๆอยู่เลย ยังมีขาบขาบของคอมแดงยังยังมี รถใส่งานมา สองพัน ชั่วโมงครับรถคันนี้ เบิ่งมาเบิ่งบุษลักมันตัวนี้ บุษลัก ยังแน่นยังดี ยังงาม คันนี้ ท่อนขาดบอลเคยตัดเครื่องบ่ทันเคยเฮ็ดหยัง พวกห้อยมงห้อยหมากยังอยู่คือเก่าครับ เดิมดีแท้ ยาง ดันลบเหลืออยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คันนี้ เพิ่นใส่ขนรถเกี่ยวหลากรถเกี่ยว ผานก็ยังแดงๆงามๆอยู่เลยครับนี่ ผานยังงามๆอยู่เลยอ่ะผานสองสี่หก เอฟ ใบ ใบเกิดยังดีอยู่ ด้านหลังสีหลังบ่เคยเปลี่ยนฝาท้ายบ่เคยเปิดครับรถคันนี้เดิมเดิมดี สุดยอดครับรถคันนี้ถือว่าโอเคเลย รถเล่มทะเบียนพร้อมนะคันนี้เด้อปีหกสองเจ้าของเพิ่น เพิ่นผ่อนแล้วแล้ว มีความจำเป็น ที่ต้องขายออกมาสภาพโดยรวมเนี่ยผมมักเลยสู่ราคามากันคันนี้แพงแน่สร้างมัน เพิ่นใส่ท่อหวีดไว้เลยพี่น้องเด้อ โอ้ย เปียกเปียกจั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 ก ตึงแขนนะตึงแขนนั่นเข้าไปนะ แล้วสูบวางก่อน ทำไม พอดีลูกน้องบ้านได้ บ้านได้ตึงแขนหลังให้มันไปวัดกับยาง ไปขายทั้งพุ่นออกก่อนเถอะไปขายทั้งพุ่นออกก่อน คันนี้โดยรวมงามดีครับ ยางหนาของนั้นหลอเพื่อกันยางหนาเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมุมปีอยู่ บูทสลักแน่นๆเลยครับ สองพันสี่ร้อย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ชั่วโมง ไมล์ดิจิตอลต้องเข้าใจหน่อยนึงว่ามันวัดความเร็วเอ่อมันวัด มันวัดไมล์ที่ใต้ ที่ไดชาร์จอยู่ในไดชาร์จมันบ่ได้วัดความไมล์ที่เร็วรอบคือว่าขอแต่สตาร์ทติดไมล์ทำงานเลย ไมล์สีสูงๆแน่จริงๆแล้วคำมันเป็น เทียบเป็นไมล์เข็มรถคันนี้น่าจะอยู่ประมาณ บ่ถึงพันชั่วโมง บ่ถึงพันดอก เบิ่งทีละพี่น้องเอ้ยเหล็กยังยังงามๆอยู่จ้ะ ด้านใต้ด้านดูข้างใต้ดูข้างใต้ งามดีครับคันนี้ รถไม่แปดแสนรถคันนี้แค่สี่แสนพี่น้องเอ้ย บ่ต้องไปออกรถใหม่ครับ สำนีกับพ่อใส่ เป็นไง สูงไหม โอ้แน่น เดี๋ยวค่อยเอาน้ำยาฉีด เอาสแน็คฉีด เดี๋ยวลองมึงก่อน เดี๋ยวลองความแรงให้พี่น้องมึงก่อน อันนี้มาลอง มาลองเกียร์มังก่อนหอนบ่ เกียร์แน่นๆเลย รถรุ่นใหม่เพิ่นสิบ่หอนครับคูตา รุ่นเก่านี่หอนจัง เงียบ เงียบกริบเลย เงียบดี อ่าลุย บ่ต้องห่วงครับเรื่องแรง ห้าสิบตอนนี้มีอยู่สองคันนะครับ แต่ว่าคันนี้ น้ำพุด ชนเทรลเลอร์ชนเทรลเลอร์ อ่าผมเป็นยังพอจะของ เริ่มง่ายแล้ว เราคลิปมันสียาว มาเดิมๆสองคันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เดิมแท้ เสียงกระมวลจะนิ่มหวาน นิ่มๆนะครับผม เดิมเดิมหนึ่งแห่งครับผม ไอ้ตรงนี้อยู่แล้วรถใหม่ ลูกปืนแน่นๆครับลูกหมากแน่นๆ อยากได้ไปไว้ใส่บ่ผิดหวังนะพี่น้องเด้อ ลูกหมากครั้งนี้นิดนึง แต่ยังบ่เป็นปัญหาสำนี สองคันนี้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับผม ราคาแสนหกหมื่นห้าพันบาทราคาคันนี้เท่าไหร่วะตี ราคาคันนี้อยู่ที่สี่แสนสองหมื่นห้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ สี่แสนสองหมื่นห้าพันบาทสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดปีหกสองสำหรับเดิมๆหารถหาได้จังซี่พี่น้องหารถหาได้จังซี่เพราะว่าหยังเพราะว่าเจ้าของเก่าเพิ่นใส่ทนุถนอม บ่มีห้อยแป้วบ่มีห้อยหยังเลยดีอยู่คันนี้เดิมดี งามดีบ่เคยลงน้ำ สำหรับพี่น้องที่อยากได้ไว้ ไปใส่โทรมาศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด แปด หก แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้าไปบ่ฮอดจอบ่ถึงโทรหาได้คือเก่าครับอยากมาลองขับลองไถลองได้ มื้อนี้ก็บ่หลายอย่าห่างพี่น้องขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ